10 วิธีพูดแบบผู้นำที่ดี เพราะบางคำ คนฟังจำไปทั้งชีวิต สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องคิดแบบRichชีวิตจะรวย เคยไหม บางครั้งเราฟังใครพูดแค่ไม่กี่คำ แต่จำได้นานไปทั้งชีวิต คำพูดบางคำ เหมือนพลังงานดีๆ ที่ติดอยู่ในใจ โดยเฉพาะคำพูดของผู้นำ ผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่สั่งงานเก่ง แต่ต้องพูดเป็น และวันนี้ผมจะพาคุณไปฟัง 10 วิธีพูดแบบผู้นำที่ดี เพราะบางคำมันเปลี่ยนทั้งความคิด ทั้งใจ และทั้งชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยครับ 1. พูดให้กำลังใจมากกว่ากดดัน คนเราจะเติบโตได้ด้วยคำว่า เชื่อในตัวคุณ มากกว่า ถ้าพลาดอีกจะเจอดีแน่ ๆ ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่คอยขู่ลูกทีมให้กลัว แต่คือคนที่ให้พลัง แม้ในวันที่ทีมทำพลาด เพราะกำลังใจมันดึงศักยภาพของคนออกมาได้ดีกว่าคำตำหนิ พูดด้วยความรับผิดชอบ ไม่โทษใครง่ายๆ ผู้นำที่ดีจะไม่รีบโยนความผิดให้ลูกน้อง แม้ในวิกฤต เขาจะเริ่มจากคำว่า เราจะแก้ยังไง แทน ใครเป็นคนทำ พูดให้ชัดเจนแต่ไม่ต้องเสียงดัง ผู้นำที่ดีพูดน้อยแต่หนักแน่น ไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ใครกลัว แค่พูดอย่างมีน้ำหนักในความคิด ไม่ใช่เสียงดังในอารมณ์ น้ำเสียงที่นิ่ง คำที่มั่นใจ คือสิ่งที่ทำให้คนอยากเชื่อ ไม่ใช่กลัว พูดด้วยความมีเป้าหมาย ไม่ใช่พูดลอยๆ หรือเอาใจคนฟัง ทุกคำพูดมีที่มาที่ไป ไม่ใช่แค่ปลอบใจ แต่ทำให้ทีมรู้ว่ากำลังเดินไปทางไหน ใช้คำว่าเรา แทนคำว่าฉัน คำว่าเราทำให้รู้ว่าเราสู้ไปด้วยกัน ไม่ได้โยนให้ใครคนใดคนหนึ่งรับผิดชอบ พูดให้น้อย แต่หนักแน่นและจริงใจ ผู้นำที่ดีไม่พูดพร่ำแต่พูดเท่าที่จำเป็น และคำพูดมีน้ำหนัก เพราะผ่านการคิดมาแล้ว ผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่คนบอกทาง แต่เป็นคนที่เดินทางไปพร้อมกัน ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องแย่ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน คือประโยคที่ลูกทีมจะไม่มีวันลืม 5. ชื่นชมให้เป็น แม้แค่เรื่องเล็กๆ ก็ควรชม ผู้นำบางคนลืมไปว่าคำชมเล็กๆ อาจเป็นเชื้อไฟให้คนหนึ่งลุกขึ้นสู้ทั้งวัน ชมออกมาเถอะครับ แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เพราะมันคือของขวัญทางใจที่ไม่มีต้นทุน แต่มีค่ามหาศาล กล้าพูดคำว่าฉันผิด ถ้าตัวเองพลาด การยอมรับความผิดไม่ได้ทำให้ศักดิ์ศรีลดลง แต่กลับเพิ่มความน่าเชื่อถือ พูดคำขอโทษโดยไม่เสียศักดิ์ศรี ขอโทษนะ ผมอาจรีบตัดสินใจเร็วไป ประโยคสั้นๆนี้สร้างความน่าเชื่อถือมากกว่าคำแก้ตัวหลายร้อยคำ เพราะผู้นำที่กล้ายอมรับคือผู้นำที่มีวุฒิภาวะ และคำขอโทษไม่เคยลดความน่านับถือ แต่มันเพิ่มความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ พูดเพื่อรวมใจไม่ใช่แบ่งฝักแบ่งเผ่า ผู้นำที่ดีจะพูดเพื่อให้คนในทีมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ไม่สร้างศัตรูภายใน 7. ชื่นชมต่อหน้า แนะนำเป็นส่วนตัว อย่าติใครต่อหน้าคนเยอะๆ เพราะคำพูดของคุณอาจทำให้เขารู้สึกด้อยค่าทั้งชีวิต แต่หากมีข้อเสนอแนะ พูดส่วนตัวเถอะครับ เพราะมันแสดงว่าคุณให้เกียรติเขา รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรนิ่ง บางครั้งการนิ่งฟังคือพลังของผู้นำ การพูดมากไปในเวลาผิดอาจพังได้ทั้งทีม พูดถึงอนาคตไม่ใช่แค่ปัญหา ผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่คนชี้ว่าตรงนี้พัง แต่ต้องพาเห็นว่าเราจะไปยังไงต่อไปได้บ้าง เปลี่ยนคำว่าทำไมถึงพลาด เป็น คราวหน้าทำยังไงให้ดีกว่าเดิม เพราะคำพูดแบบนั้นพาคนมองไปข้างหน้าไม่ติดอยู่กับความผิดพลาดเดิมๆ ไม่พูดให้ร้ายคนอื่น แม้จะถูกกดดัน ผู้นำจริงไม่พูดแบบเอาตัวรอดด้วยการป้ายความผิด หรือสร้างภาพให้ตัวเองดูดี พูดในสิ่งที่คนฟังควรได้ยิน ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูด ผู้นำที่ดีฟังให้มากก่อนจะพูดให้ตรงจุด พูดเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะ เพราะบางครั้งคำพูดที่ดีที่สุดคือความเงียบแล้วรับฟังให้ลึก พูดเพื่อปกป้องคนที่ควรได้รับการปกป้อง กล้าพูดแทนคนตัวเล็ก กล้ายืนข้างคนที่ไม่มีเสียง 9. จริงใจดีกว่าแต่งคำให้สวย ผมอาจไม่มีคำตอบตอนนี้ แต่ผมไม่ทิ้งคุณแน่นอน พูดแบบนี้คือความจริงใจ มันอาจไม่หรู แต่มันคือสิ่งที่คนฟังรู้สึกได้ และความจริงใจมันดังกว่าคำพูดที่สวยหรูแต่กลวงเปล่า สื่อสารชัดเจน ไม่คลุมเครือ ไม่ตีสองหน้า คนฟังจะรู้ว่าผู้นำคนนี้พูดอย่างไรคิดอย่างนั้น ไม่กลับกลอก 10. พูดให้คนฟังรู้ว่าเขาสำคัญ ไม่ใช่แค่สั่ง แต่ทำให้เขารู้ว่า เราอยากฟังคุณ เพราะคุณมีคุณค่า ผู้นำที่ดีไม่เคยมองลูกทีมเป็นเครื่องจักร แต่เห็นเขาเป็นคนที่มีความคิด ความรู้สึกและศักยภาพ พูดให้เขารู้ว่าเขามีความหมาย แล้วเขาจะให้คุณเกิน 100% พูดอย่างมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาชั่วคราว ผู้นำจะพูดถึงอนาคต วางแผนไกล ไม่แก้ปัญหาแบบวันต่อวัน สรุปอีกครั้งครับ ผู้นำที่ดี ไม่ได้พูดเยอะ แต่พูดถูกจังหวะ พูดด้วยใจ และพูดเพื่อยกระดับคนรอบตัว เพราะบางคำอาจไม่ดังในห้อง แต่ดังก้องในใจคนฟังไปตลอดชีวิต ปิดท้าย หากคุณกำลังเป็นหัวหน้า เป็นครู เป็นพ่อแม่ หรือแค่เป็นเพื่อนที่อยากให้คนข้างๆดีขึ้น เริ่มจากการเลือกคำพูดที่ดีกว่าเดิม เพราะผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่อยู่ข้างหน้าเสมอไป แต่คือคนที่ผลักให้คนอื่นไปได้ไกลกว่าที่พวกเขาคิดไว้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ